จิตป่นปลานิลจ้าทุกคนจะต้มปลานิลตอนนี้จะใส่ปลาแดกไปก่อน ใส่ปลาร้าก่อน โอเค ปลานิลหนึ่งตัว ล้างทำความสะอาดแล้ว น้ำซุปมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดน้ำปลาร้า ที่เห็นเราใส่ตะกี้เนาะทุกคน ต้มไปให้สุกจ้า ปลาสุกแล้วทุกคน ปลาสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวเอาไปแกะ เดี๋ยวไปโขลก แกะปลาเรียบร้อยจ้ะ ได้แค่นี้เนาะจ้ะโตมันบ่ใหญ่จ้ะ กินสองคนกับแมทธิวจ้ะ อันนี้ก็เป็น พริก หอมกระเทียม ขั่ว มาโขลกกัน ใส่ผงชูรสเนี่ย จักหน่อย ตอนแรกว่าจะใส่พริกป่นอาจจะเผ็ดมาก <laughs> ก็เลย ยั้งมือไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวลูกกินด้วยไม่ได้ ใส่ปลาลงไป บางทีตาก็แนมบ่เห็นอันกลางเด้พี่น้อง กลางปลา ที่มองไม่เห็นเลยอะ มันขาวไปด้วยกันหมด โอเคทุกคน เราจะบีบมะนาวเนาะ จากนั้นก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย แถมเหี่ยวแห้งๆ ใส่ผักชี จริงอยากได้ต้นหอมนะทุกคน แต่ว่าไม่มีต้นหอม ใส่น้ำปลาร้านิดนึงจ้า แล้วก็น้ำปลานิดนึง เละหน่อย อย่าเพิ่งรำคาญครกเด้อพี่น้อง ข่อยถนัดครกหินมากกว่า ตำหยังกะแหลกดีดี ครกนั่นไว้ตำส้มตำอย่างเดียวเลยจ้ะ <laughs> ข่อยสิใส่น้ำซุปแหน่จักหน่อย น้ำซุปปลาแดกเนาะทุกคน ซุปปลาแดกจ้ะ โอเค เห็นก้างอยู่ ก้าง ก้างหลายเด้พี่น้อง ย่านแต่ลูกกินนำบ่ได้เด้ ครูเลยนี่เห็นบ่ <laughs> โอเคทุกคน ได้แล้ว คดเลยจ้ะ ก้าง เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ป่นปลานิล เดี๋ยวก็สิลวกผักจ้ะ แล้วก็กินกับผักชีลาวสดเนาะทุกคน นี่ จ้ะทุกคน ป่นปลานิล กะหล่ำลวก ผักขมฝรั่ง แล้วก็เป็นผักชีลาวจ้ะ กินกับแมทธิวสองคนจ้ะ ไปกินข้าวแลงกัน ยกยกยก มีแกงหมูใส่ฟักเมื่อวานนี่ ห่อข้าวให้เล็กห่อหนึ่ง เหลือแค่นี้จ้ะ <laughs> โอ้ย
สวัสดีทุกคน สบายไหม ผมสบายดี
เอ๊ะ ต้องเดินมาจากโรงเรียน เพราะว่าอะไร
ไม่มี
ไม่มีรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า ตรงนั้นไม่มีเหรอ มีแต่คนเอาไปหมดแล้วมั้ง ตัวเองช้าไง เออ ก็เลยเดินมาจากโรงเรียน แล้วไม่เห็นเหรอ บนถนนนะ ไม่มีเลย <laughs> คักแน่ อ่ะ กินข้าวสองคนจ้ะทุกคนจ้ะ อ่ะ varsågod เอาได้ อันนี้ตักใส่ป่นครับ ตัก มันต้องแบ่งนะ เพราะว่าถ้ามันเยอะแล้วมันไอ้นี่ ตักเลยครับ ตักลงไป ตักตามชอบแมทธิวยังไม่ได้ชิมแกงนี้นะครับ
อ่ะ อืม กิน
กินกับผักชีลาว
ลืมมากินไง
ลืมมากินยังไงม้วนดิหักทำไมผักชีลาว
ไม่รู้ลืมก็บอกแล้วว่าลืม
ลืม
ก็จำได้ว่ามันอร่อยมาก
ใช่แล้วมันอร่อยไหมอะ
อืม
โอเคไหม
อืม
ระวังก้างเลยนะ มีไหม
อืมอืม มั่วมั่ว
ม้วน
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 ม้วนผัก
ม้วนผัก ไม่ชิมแล้วเมื่อวาน
ยัง ชิมตอนไหน
ตอนแม่บอกว่าอะไรไป
อ๋อ
อร่อย อร่อยดี แต่ว่า
กินป่นดีกว่า
นี่เป็นวันป่น
เป็นวันป่น แมทธิวเขาลืมม้วนผักอะทุกคนเขาม้วนไม่ได้อะ
ไม่ได้กินนาน
ไม่ได้กินนานลืมว่าม้วนผักยังไง ครับนี่ พับเลยอย่างนั้นไม่ต้องม้วนก็ได้พับอย่างนั้น
วันนี้ใหญ่ไป
อย่าไม่ต้องหักเอาออกก่อน
มันใหญ่ไป
<laughs> เป็นวัฒนธรรม เอาหยิบข้าวใส่ปาก ไม่ต้องใช้ช้อน ใช่ไหม
ม้วนม้วน
ม้วน ต้องแบ่งกินจ้ะเพราะว่ามันเยอะนะ
อืม
กะหล่ำ
ม้วนม้วน
แกงอร่อยมาก คือแมทธิววันนี้มีซ้อมตอนเช้า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปซ้อมอีกกับรุ่นใหญ่ ตอนเย็น
อืม
<laughs> ตอนทุ่มหนึ่ง
อืม
ก็จะไปซ้อมอีกรอบหนึ่ง สองรอบ
ดีบอ ดีบอ
มันเข้ากันดีเนาะ <laughs> ผักไอ้นี่ผักโขม
ผักโขมฝรั่ง ใช่เหมือนกัน
แซ่บเหมือนกันใช่
มีหมดมน
ม้วนง่ายอันนั้นน่ะ <laughs> อร่อย
อร่อยมาก
ผักผักชีลาวถ้ามันใหญ่ไปก็ไอ้นี่ก็จะ
หั่นออก
<laughs> คำหน่อยคืน <laughs> เยอะ
อืม
ดูแม่ติวกิน
อ๋อขอโทษเด้อ
วันนี้กินข้าวน้อยๆกินผักเยอะๆผักกะหล่ำลวก
อืม
อร่อย กะหล่ำหัวอ่อนเนาะ แต่ใดๆคือ ผักชีลาวเข้ากันกับป่นนี้มาก
อืม
เนาะ
อืม
อย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่ กินได้
กินได้ อุ้ย ไม่ต้องฮัก
จริงๆตรงนี้มันเค็ม
เค็ม
อืม
กะหล่ำ
อร่อย ทุกคน
เดือ
เหลือ8 ชิ้น
อุ้ยแค่กิน
วันนี้แม่กินไปหนึ่ง
อุ้ย
นุ่มอร่อย
อืม
ยังนุ่มอร่อยเลยทุกคน
อืม
เค้กกล้วยหอม
อืม
ดูพี่น้อง กินผักจนหมดเหลือแค่เนี้ย
อืม
แมทธิว <laughs> อันนี้มันแก่นะทุกคนคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะทิ้งนะคือมันแก่ กินอีก ทุกคน ปกติจะเห็นเราแบบว่า ไม่ได้ชอบกินของหวานอย่างนี้เท่าไหร่เนาะอันนี้คือ นุ่มมากอ่ะ ยังนุ่มอยู่อ่ะ อร่อยหอมมากไหม
อืม ว้าว
<laughs> แล้วเดี๋ยวแมทธิวสิมากิน เพิ่นปวดฉี่แต่เพิ่นจะไปฉี่โอเค ทุกคนได้ฝากคลิปไปสำนีจ้านั่นแหละกินข้าวสองคนกันจ้านั่นแหละ
บ๊ายบาย
พบกันใหม่นะจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า
บาย
ตากล้องปวดฉี่
เย่
<laughs>